กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักประจำช่อง Mark AP และท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ทุกๆท่านเลยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมเข้าสู่ช่อง Mark AP อีกเช่นเคยนั่นเองนะครับผมก็มาเจออีกแล้วนะครับผมในวันนี้ วันที่มีการอัปเดต patch ใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อัปเดตเป็น patch KO Night นั่นเองก็เป็นกิจกรรมใหญ่นะครับผมกิจกรรมใหญ่กิจกรรมถัดไปต่อจากไททันนั่นเองนะครับผมก็อัปเดตมาในส่วนของหน้าล็อบบี้ที่เป็นสนามมวยปล้ำแบบนี้เลยนะฮะนี่เป็นไงสวยงามนะครับผมสวยงามแล้วก็หน้าเข้าเกมก็อัปเดตเป็นกิจกรรมใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เหมือนว่า KO Night เขาเอาออกไปไหนแล้วล่ะคือตอนนี้มันมีเพียงแค่กิจกรรม login นะครับผมแล้วก็รับในส่วนของตั๋วสุ่มซึ่งผมก็รับไปแล้วนะครับผมตอนนี้มันก็เลยเอาหายไปก่อนนะครับผมก็เดี๋ยวมันจะกลับมาในวันที่น่าจะเป็นวันที่16นะครับผมคือหลายๆคนเนี่ยเข้าใจผิดนะครับผมว่าวันที่16เนี่ย หมัดสายฟ้าจะมานะครับผมแต่ผมหมายถึงว่าวันที่16เนี่ยกิจกรรม KO Night เนี่ยมันจะเริ่มต้นขึ้นถึงวันที่24ซึ่งเป็นวัน Peak Day นะครับผมเข้าใจไหม Peak Day ก็คือเป็นวันที่แบบว่าแจกของเยอะๆวันที่24นะครับผมเนาะก็ประมาณนั้นในส่วนกิจกรรม KO Night นะครับผมแล้วก็ในตอนนี้นะครับผมได้มีการอัปเดตในส่วนของ โกโรยัลมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ว่าก็ยังไม่เข้ามานะครับผมยังไม่ถึงเวลานั่นเองนะครับผมนะก็เป็นชุด Phantom Executioner นั่นเองนะครับผมนะก็เป็นชุดที่อยู่ในไลฟ์สดนะครับผมแล้วก็คนดูไม่ถึง 200,000 นั่นเองนะครับผมแต่ก็ชุดนั้นเนี่ยจะเป็นชุดผู้ชายแต่ว่าชุดนี้เนี่ยจะเป็นชุดคู่กันที่เป็นชุดผู้หญิงนั่นเอง นะครับผมเนาะซึ่งเราก็ทายผิดนะครับผมก็ขอประทานอภัยท่านผู้ชมไว้ก่อนเลยนะครับผมแต่ว่าเซิร์ฟอื่นก็เป็นชุดสปาแทบจะทุกเซิร์ฟเลยนะครับผมก็แบบว่าเป็นเซิร์ฟนู้นก็เป็นชุดผู้หญิงบ้างเซิร์ฟนี้ก็เป็นชุดผู้ชายบ้างนะครับผมแต่ว่าก็เป็นเซตสปาซึ่งเป็นเซตใหม่ซึ่งเราก็สามารถสรุปได้นะครับผมจากการเฉลยจาก GM ในครั้งนี้ว่า ชุดที่จะอยู่ในไลฟ์สดแต่ว่าถ้าคนดูไม่ถึงเนี่ย GM จะเอามายัดเข้าใน Gold Royale นะครับผมซึ่งก็เป็นชุดที่2แล้วนะครับผมก็ถือว่าข้อสันนิษฐานนี้สามารถใช้ได้นั่นเองนะครับผมนะก็คราวถัดไปเราจะใช้เหตุผลนี้มาวิเคราะห์กันด้วยนะครับผมอาจจะมีโอกาสถูกเยอะขึ้นนะครับผมแล้วก็ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงสกินปืนอัปเกรดปืนที่4นะครับผมก็คือ ปืนที่4หรือเปล่าวะมันปืนที่4หรือปืนที่5วะเดี๋ยวนะ ปืนที่5แล้วดิธนับ UMP ด้วยนะครับผมนะก็จะเป็น skin นะครับผม M1014 Flame นะครับผม Green Flame Draco หรือว่าเจ้าตัวมังกรเขียวนั่นเองนะครับผมนะถ้าแปลจริงๆก็แปลจากภาษาที่เขาเป็นชื่อปืนจริงๆก็คือเป็นมังกรมรกตนั่นเองนะครับผมแต่ผมขออนุญาตเรียกว่าซองยาวมังกรแล้วกันนะครับผมเพราะว่ามันเท่กว่านะครับผมมรกตอะไรมันไม่เท่นะฮะนั่นแหละนะครับผมซึ่งเมื่อวานเนี่ยผมก็ได้โพสต์ลงไปในชุมชนนะครับผมเป็นรูปท่าทางแล้วก็หินอัปเกรดนะครับผมก็ได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดีมากๆเลยซึ่งวันนี้นะครับผมเราจะดูเป็นแบบว่า ฉบับเต็มนะครับผมเต็มแบบเต็มจริงๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นวิดีโอเปิดตัวนะครับผมหรือว่าจะเป็นค่าสถานะนะครับหรือว่าจะเป็นเอฟเฟกต์ในแต่ละเลเวลว่ามีอะไรเพิ่มมาบ้างนะครับผมคือแบบฉบับเต็มๆเลยต้องดูให้จบจริงๆนะครับผมนะแต่ก่อนอื่นเลยท่านผู้ชมเราจะมาดูกิจกรรมใหม่กันก่อนในส่วนของตู้สุ่มไดมอนด์รอยัลแล้วก็ตู้สุ่มกระเรียนขาวนั่นเองนะครับผมหลายๆคนถามผมว่าพี่ทำไมต้องรีวิวตู้สุ่มก่อนนะครับผมคืออย่างนี้เดี๋ยวผมจะเฉลยให้ฟังเลยแล้วกันนะครับผมก็คือตอนนี้เนี่ยผมทำงานร่วมกับ Free Fire นะครับผมและทาง Free Fire เนี่ยเขาบอกมา request มาอย่างแรงว่าให้รีวิวทุกกิจกรรมที่เข้ามาในเกมนะครับผมก็ต้องเอางานเนี่ยไว้ข้างหน้านะครับผมแล้วก็สำหรับใครเนี่ยที่ไม่พอใจผมก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับผมแล้วก็ใครที่จะดูแค่รีวิวก็สามารถเลื่อนไปตรงที่รีวิวได้เลยนะครับผมนะเพราะว่า YouTube เนี่ยมันก็มีตัวอย่างของแต่ละช่วงเวลาไว้ให้อยู่แล้วนะครับผมก็รบกวนนะครับผมถ้าใครไม่อยากดูตอนสุ่มกิจกรรมหรือว่าเล่นกิจกรรมเนี่ยก็เลื่อนไปตรงที่รีวิวเลยก็ได้นั่นเองนะครับผมนะก็โอเคเดี๋ยวเรามาสุ่มตู้กระเรียนขาวนะครับผมมาในกิจกรรมสุ่ม8ที่นั่นเองนะครับผมนะก็เดี๋ยวขออนุญาตเลือกแบนไป2อย่างแล้วกันนะครับผมก็น่าจะแบนในส่วนของชิ้นส่วนนะครับผมแล้วก็ท่าทางตัวนี้ท่าทางตัวนี้ผมมีหรือยังเอ่ยไม่แน่ใจก็ยังไม่แบนแล้วกันนะครับผมแต่ว่า กล่องศพตัวนี้ผมมีแล้วนะครับผมก็แบนไป โอเค2อย่างนะครับผมสุ่มครั้งแรก9เพชรจัดไปนะครับผมมาได้เป็นในส่วนของปั๊บโอ้โหกล่องสุ่มเหมือนเดิมนะฮะ ครั้งที่2นะครับผมไม่ต้องแสดงอีกนะครับผมเสียเวลามายังไงจังหวะนี้ได้เป็นโอ้โหแอร์บอร์ดใหม่นะครับผมได้มาแล้วนะครับผมแล้วก็ครั้งต่อไปครับผม99เพชร99เพชรกล่องสุ่ม skin ปืนนะครับผมเปิดไปเลยดีกว่านะฮะ ครั้งต่อไปนะครับผม199เพชรแล้วนะฮะ199เพชรก็ยังได้กล่องสุ่มอยู่นะครับผมครั้งนี้ถือว่าเกลือมากๆนะฮะครั้งต่อไป299เพชรแล้วนะครับผมยังไงจังหวะนี้โอ้โหได้เป็นกระเป๋ามานะครับผมเป็นกระเป๋าเก่าหรือเปล่านะฮะผมน่าจะเป็นกระเป๋าเก่าแต่ว่าผมยังไม่มีหรือเปล่านะฮะแล้วก็ครั้งต่อไปนะครับผม399เพชรได้เป็นโอในส่วนของท่าทางตัวนี้มานะครับผมซึ่งผมก็ยังไม่มีนะครับผมถือว่าก็เฟี้ยวดีนะฮะถือว่าก็ใช้ได้นะครับผมที่ไม่เลือกแบนไปนะฮะแต่แรกโอเคชุดนี้เหมือนผมจะมีแล้วนะแต่ว่าผมเปิดไปแล้วนะครับผมมันก็เลยไม่ขึ้นว่ามีแล้วนั่นเองครั้งต่อไปเรียบร้อยนะครับผมเหมาตารางเหมือนเดิมแพ็คไวท์เครนนะครับผมค่อนข้างที่จะเท่มากๆเลยแล้วก็สายตัวผู้หญิงเนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะครับผมนี่แยกได้ทั้งหมด5ชิ้นด้วยกันนะครับผมมีสีหน้าให้ด้วยนะฮะก็ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของแพ็คไวท์เครนเดี๋ยวต่อไปนะครับผมก่อนที่เราจะไปปิดท้ายคลิปด้วยการสุ่ม Diamond Royal นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูเนื้อหาของวันนี้เลยนะครับผมก็จะเป็นซองยาวซองยาวมังกรนั่นเองนะครับผมไม่ชินกับชื่อมันเลยว่ะท่านผู้ชม ซองยาวมังกรแล้วกันนะครับผมนะก็เป็นซองยาวอัปเกรดนี่แหละนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปรับชมเต็มๆกันเลยนะครับผมว่ามีอะไรกันบ้างนั่นเองถ้าพร้อมแล้วขอคนละหนึ่งไลค์แล้วเราจะไปรับชมพร้อมกันเลยเดี๋ยวครับผมไลค์หรือยังไลค์หรือยังโอเคไลค์แล้วไปรับชมกันเลยครับผม และนี่จะเป็นในส่วนของวิดีโอเปิดตัวนั่นเองนะครับผมนะก็เปิดกันมาในห้องทดลองแล้วก็มีผลึกคริสตัลสีเขียวนั่นเองแล้วก็มีปืนปักอยู่นะฮะแล้วก็มีวิญญาณมังกรมายังไงเข้าไปแล้วนะครับผมแล้วก็คริสตัลแตกปืนแปลงร่างนะครับแล้วก็ออกมาแปลงร่างอีกรอบนึงนี่เป็นไงอย่างเท่นะครับผมก็ในส่วนของค่าสถานะของปืนเลเวลแรกนะครับผมก็จะเป็น damage บวก1อัตราในการยิงบวก1นะครับผมแล้วก็ความเร็ว reload -2แล้วก็เมื่อเป็นเลเวล7แล้วนะครับผมจะเป็น damage บวก1อัตราในการยิงบวก2นะครับผมแล้วก็ลบความเร็ว reload ออกไป1นั่นเองนะครับผมนี่เป็นไงเวลาถือโคตรเท่นะครับผมบอกเลยเหมือนกับตัวเราแบบจับขามังกรอะนะครับผมจับขามังกรเป็นด้ามจับนะครับผมแล้วก็ตรงจับตรงคางมังกรเป็นแบบว่าอีกมือหนึ่งนะครับผมอย่างเท่นะครับผมนะอันนี้ก็จะเป็นหน้าอัปเกรดของจริงเลยนะครับผมก็จะมีเอฟเฟกต์ตอนเรายิงโดนนะครับผมเอฟเฟกต์ปลายกระบอกปืนแล้วก็เอฟเฟกต์ตอนตายนะครับผมแล้วก็ท่าทางนะครับผมท่าทางก็ค่อนข้างที่จะเฟี้ยวมากเลยนะครับอันนี้ต้องจะเป็นอาจจะเป็นตอนยิงตายนะครับผมก็เป็นเหมือนกับละลายเป็นโดนน้ำกรดอะไรประมาณนี้แบบละลายไปเหมือนกับละลายกับหลอดทดลองเลยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นท่าทางนะครับผมท่าทางเรียกปืนนะครับผมก็มีคริสตัลสีเขียวยังกับ The Sims เลยนะฮะ <laughs> สัญลักษณ์ The Sims มันจะเป็นคริสตัลสีเขียวนะครับผมนะก็เป็นประมาณนี้เลยแล้วก็มีวิญญาณมังกรมาเข้าไปในคริสตัลแล้วก็แปลงร่างเป็นปืนแบบนี้เลยนะครับผมนี่เป็นไงก็เดี๋ยวเราจะไปดูการอัปเกรดทีละขั้นดีกว่านะครับผมว่าแต่ละขั้นเนี่ยมันจะได้อะไรบ้างมันจะเหมือนเดิมหรือเปล่านั่นเองนะครับผมนี่ความสามารถพิเศษนะครับผมก็จะเป็นเหมือนกับ AK Dragon เลยนะครับผมก็เป็นการ ยิง Ice Wall พังไวขึ้นนั่นเองเลเวล1ก็จะเป็น skin ปืนพื้นฐานนะครับผมแล้วก็เลเวล2เนี่ยจะลบ reload ช้าออกไป1แล้วก็มีประกาศแล้วก็เลเวล3ก็จะเปลี่ยนรูปลักษณ์ไปนะครับผมเลเวลที่4จะมีในส่วนของตัวยิงโดรนนะครับผมตัวยิงโดรนแล้วก็ตัวอัปเกรดในส่วนของค่าสถานะเป็นอัตราในการลั่นเพิ่มนั่นเองนะครับผมในส่วนของเลเวล5นะครับผมจะมีเอฟเฟกต์ปลายกระบอกปืนด้วยนะครับผมแล้วก็จะเป็นเอฟเฟกต์การตายนั่นเองแล้วก็ต่อไปนะครับผมเลเวลที่6จะมีการปลดล็อกความสามารถพิเศษยิง ice wall ไวขึ้นนะครับผมแล้วก็ตัวรูปลักษณ์ปืนใหม่แล้วก็ตัวเลเวล7นะครับผมจะเป็นการปลดล็อกในส่วนของเอฟเฟกต์แบบเต็มตัวแล้วก็มีท่าทางใหม่นั่นเองนะครับผมเน่ท่าทางโคตรเท่ผมบอกเลยว่าท่าทางโคตรเท่นะครับผมแล้วก็อยากจะดูชัดๆก็เป็นตามนี้เลยนะครับผมนี่เอฟเฟกต์ตอนตายนะครับผมที่ไม่ได้ดูเมื่อกี้นะฮะอย่างเท่นะครับผมก็ประมาณนี้เลยในส่วนของลูกซองยาวอัปเกรดนั่นเองนะครับผมโอเคครับคุณผู้ชมแล้วนั่นก็จะเป็นในส่วนของเต็มๆนะครับผมรีวิวแบบเต็มๆสำหรับตัวลูกซองอัปเกรดเลยนั่นเองนะครับผมก็เป็นลูกซองยาวอย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับผมหลายๆคนเนี่ยก็จะคิดว่าพี่ไอซองควงตัวนั้นเนี่ยมันเป็นซองควงอัปเกรดหรือเปล่านะครับผมแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ซองควง ที่มีเอฟเฟกต์เฉยๆนะครับผมแล้วก็สามารถถือหน้าล็อบบี้ได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เนี่ยค่าสถานะของมันออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเรียกได้ว่าโกงโคตรๆนะครับผมนะ spoil ไว้ก่อนเลยนะฮะ <laughs> โอเคก็ก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับผมเดี๋ยวจะลองมาสุ่ม Diamond Royale ให้ดูนะครับผมว่ามันจะได้ง่ายหรือเปล่านะครับผมตอนนี้ผมมีแต้ม lucky อยู่ที่ 13 แต้มนะครับผมก็คือ Diamond Royale เนี่ยน่าจะเหมือนกันทุกเซิร์ฟนะครับผมตอนนี้นะฮะโอเคอันนี้เหมือนเป็นแอนิเมชันใหม่นะครับผมนะเนี่ยสุ่มไปเลยนะครับโอ้โหไม่ออกนะฮะอีก10 ครั้งจัดไปยังไงจังหวะนี้ได้ไหมได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าออกไหมโอ้เหมือนจะไม่ออกนะครับผมเกลืออยู่พอสมควรเลยนะฮะ ครั้งต่อไปอีก10 ใบนะครับผมสะสมตั๋วไว้เกลือเนี่ยแท้แล้วเนี่ยโอ้โหตายเถอะมา ไม่ออกนะฮะโอ้โหแต้มเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย อีก10 ใบจัดไปโอ้ยังไม่ออกอีก10 ใบจัดไปมีกี่ใบวะเนี่ย <laughs> อีก10 ใบจัดไป โอ้จัดวะจัดวะ <laughs> แต้มตอนนี้มี60 กว่าแล้วนะฮะโอ้ผมมีตั๋วกี่ใบวะเนี่ยตั๋วโคตรเยอะเลยนะฮะ คือไม่ค่อยได้สุ่มเลยว่ะท่านผู้ชม สะสมตั๋วไปก่อนแล้วกันนะครับผมนะโอเคโอเคโอเค90แล้วนะครับผมครั้งต่อไปคือแต้ม100แล้วก็ยังไม่ได้นะครับผมแต้ม110ก็ยังไม่ได้นะฮะโอ้ยมีกระเป๋าด้วยเหรอ แต้ม120แต้ม130โอ้ my god <laughs> แต้ม140โอ้โหจบโอเค <laughs> 150 สมใจปากจริงๆนะฮะเป็นแพ็คมิสเตอร์นะครับผม Nutcracker นั่นเองนะครับผมนะก็เป็นชุดทหารนะครับผมแต่ว่าชุดนี้เนี่ย ผมดูมาแล้วนะครับผมมันไม่มีชุดผู้หญิงที่มาคู่นะครับผมนะก็ถือว่าแปลกพอสมควรนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูชุดเต็มๆกันดีกว่าสำหรับชุดนี้นะครับผมนะก็เปลี่ยนตัวละครเป็นตัวผู้ชายไปก่อนดีกว่าโหโคโน่ไม่เล่นแล้วกันนะฮะ <laughs> โคโน่ไม่เลือกแล้วกันนะครับผมโดน nerf ไปแล้วก็ skill ก็ยังไม่ได้ปรับด้วยนะครับผมนะ skill ตัวที่ผมเล่นอยู่นั่นเองก็คือไฮยาโตะนะครับผมนะก็เดี๋ยว ตัวนี้นะครับผมนี่เป็นไงแยกได้ทั้งหมดกี่ชิ้นเอ่ย5ชิ้นด้วยกันนะครับผมนี่เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบนะครับผมนะเพราะว่ามันไม่ใช่ชุดที่แบบว่าใส่กันปกติหรือว่าเป็นเสื้อกล้ามหรือว่าเป็นรอยสักอะไรประมาณนั้นนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมถือว่าเป็นสายสะสมแล้วกันนะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนี่เป็นไงใส่กล้ามทองแล้วก็รองเท้าแตะหน่อยแล้วกัน ใส่กับรองเท้าก็ไม่เท่อยู่ดีนะฮะ <laughs> ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมในส่วนของลูกซองอัปเกรดนะครับผมลูกซองยาวอัปเกรดปืนอัปเกรดปืนที่5นั่นเองนะครับผมถ้าปืนที่4ก็ไม่นับ UMP นะครับผมเนาะสำหรับวันนี้ก็มาประมาณนี้ละกันหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเดี๋ยวคลิปมันยาวเกินไปเดี๋ยวโดนว่าอีกนะฮะ <laughs> ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกำลังใจให้ Mark AP ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจุกรู